เมนูนึ่งปลาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ปลานิลมาตัวหนึ่งครับ เฮาก็มาคั่วเกล็ดเอาไส้เอาหยังออก แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็มาเอียบครับผม การเอียบนึ่งแบบเร่งด่วนต้องใส่เกลือหลายๆ ครับ แล้วก็รสดีผงชูรสครับ ใส่หลายๆ มันสิได้นัวครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้หมักไว้ ใส่ประมาณ 2-3 กำมือครับ เกลือมันค่อยสิได้นัวครับ บ่ต้องย้านมันเค็มครับ นึ่งปลานี่ พอเค็มอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเฮานึ่งไอมันระเหยออกครับผม เฮาก็ต้องเอียบหลายๆ ครับ เฮาก็มาเตรียมซึ่งนึ่งครับ เฮาก็มาใส่ข่า ใส่ใบมะกรูดดับคาว แล้วก็ผักอีตู่ครับ ผักอีตู่เฮาละยัดท้องเลย เอาวางในซึ่งนึ่งนำครับ มันสิได้ดับคาวปลา ก็เทน้ำที่เฮาเอียบเมื่อกี้ครับ ลงไปครับ ให้มันนัวครับ เทราดลงไปในโตปลาเลย ก็เอาผักอีตู่ครับ ใส่ลงไปพร้อมโตปลาเลยเนาะครับ ให้กลิ่นมันหอมอยู่ในนี่แหละครับ ก็รอจนกว่าปลาสุก แล้วก็เฮาก็สิใส่ผักอิหยังครับ ก็เอาผักใส่ลงไป ผักต้องใส่ทีหลังเด้อครับ เพราะว่าผักมันเปื่อย ผักมันเปื่อยเร็วเนาะ เฮาต้องใส่ทีหลัง พอนึ่งปลาแล้วแล้ว เฮาก็มาตำแจ่วครับ บาดนี้ เฮาก็เอาแจ่ว เอาพริก พริก กระเทียม หอมแดง ข่าไปคั่ว แล้วก็มาตำครับ ตำแล้วก็มาปรุงบาดนี้ แนวปรุงก็มีปลาร้าต้ม หรือว่าสิใส่ปลาร้าตอนก็ได้ ปลาร้าต้ม น้ำปลา ผงชูรส เกลือนิดนึงครับ นี่ครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับ แนวกินอีสานบ้านเฮา บ่ได้เฮ็ดยากครับ กินอยู่ง่ายๆ จั่งซี้ล่ะครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ เรียบร้อยแล้ว บาดนี้เฮาก็ไปนึ่งข้าวเด้อครับพี่น้อง บาดนี้ เรียบร้อยแล้วครับ นึ่งปลานิลตำแจ่วแซ่บๆ ครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ นึ่งใหม่ๆ มาเด้อครับพี่น้องครับ มากินข้าวนำกันครับ มื้อนี้ เป็นเมนูมื้อวันหยุดวันเสาร์ครับ ข้าวเหนียวเฮาก็ใหม่ๆ ฮ้อนๆ นี่แหละครับ มา จ้ำแจ่ว นึ่งปลาแซ่บๆ ครับผม อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้เพจของหนุ่มหนองบัว อยู่ง่ายกินง่ายสไตล์จ่าแหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับผม